5 วินาทีพลิกชีวิตได้ครับ มาจากหนังสือของคุณเมย์โรบินส์นะที่ชื่อว่า Five Second Rule คุณเมย์โรบินส์ที่เป็นทั้งนักเขียนนักพูดไลฟ์โค้ชชื่อดังนะครับเขาเขียนหนังสือชื่อว่ากฎ 5 วินาทีขึ้นมาหรือว่า Five Second Rule เนี่ยเขาบอกว่าไอ้กฎเนี้ยจะสามารถทำให้คุณเนี่ย สำเร็จมากขึ้น ทำงานเข้าเป้ามากขึ้นมีพลังมากขึ้นแล้วก็ลดอัตราการ ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆซึ่งอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของมนุษย์เลยนะ ผมก็เป็นผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็น อยากทำอะไรบางอย่างมีเป้าหมายนะคือมีเป้าหมายอยากทำอะไรบางอย่างเช่นอยากกินดีขึ้นอยากออกกำลังกาย อยากจีบสาวอยากทำที่ส่วนตัวอยากได้เงินเดือนเพิ่มอยากอะไรก็แต่อยากนู่นอยากนี่คือมีเป้าหมาย และจริงๆทำก็อยู่ตรงนี้เองแต่มีบางอย่างมาคั่นตรงกลางอยู่ แล้วเราก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรรู้นะว่ามันดีด้วยนะถ้าทำไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่บางอย่างมาบอกเราไม่ให้ทำ เขาบอกว่าอันดับแรกคุณต้องเข้าใจหลักการก่อนว่าสมองนั้นถูกดีไซน์มา ให้ปกป้องร่างกายหรือปกป้องเราให้อยู่รอดปลอดภัย ซึ่งคือมันคือหวังดีกับเรานะ มนุษย์เนี่ยถูกออกแบบมาให้แบบมีไม่กี่อย่างคือสืบพันธุ์แล้วก็อยู่รอด survive นะครับ survive อยู่รอดจะอยู่รอดได้คือต้องไม่ทำอะไรที่เป็นอันตราย อะไรบ้างที่สมองถือว่าอันตรายก็คือสิ่งที่อยู่นอกเหนือ comfort zone comfort zone คืออะไรก็คือสิ่งที่คุณทำแล้วคุณไม่อึดอัดนะสบายใจทำแล้วแบบชินนะก็คือเช่น แปรงฟัน ดื่มน้ำ ดูทีวีเล่น Facebook เล่น IG ส่งไลน์หาเพื่อน อะไรแบบนี้เนี่ยคือ comfort zone ซึ่งแต่ละคนมีไม่เท่ากันบางคน comfort zone ก็ ขยายกว้างสมมติว่า comfort zone คุณแค่นี้แล้วกัน ทีนี้อะไรก็ตามที่มันเกินจากนี้ไปสมอง จะเห็นว่าสิ่งนี้เป็นอันตราย แล้วมันจะคอยหาเหตุผล ดึงคุณกลับเข้ามาเหมือนมันมี เหมือนแบบเหมือนปล้นไปปล้นธนาคารอะแล้วแบบมันจะแบบ มีเสียงเตือนอารมณ์เนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะให้เหตุผลว่าอย่าไปทำเลยอย่าไปทำเลยเพื่อสุดท้ายให้คุณไม่ทำจะได้อยู่ใน comfort zone ตลอดไปเมื่ออยู่ใน comfort zone ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมคุณก็แน่นอนผลลัพธ์เหมือนเดิมผลลัพธ์เหมือนเดิมก็คือปลอดภัย แต่นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนหลายๆคนคนส่วนมากจึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะว่า ไม่สามารถหลุดออกจากกรอบนี้ได้ ซึ่งมันคือจริงถ้าคุณไปดูเช่น จำนวนคนสำเร็จกับไม่สำเร็จในทุกๆสาขาอาชีพแน่นอนคนสำเร็จย่อมมีน้อยกว่าอยู่แล้ว หนึ่งในเหตุผลหัวเลยเป็นเรื่องนี้นะครับไม่สามารถทลาย comfort zone นี้ออกไปได้ ยกตัวอย่างเช่น เอาเรื่องง่ายๆกันเลยแบบโหเจอสาวที่ใช่ ใช่เลยคนนี้ใช่เลย มีเป้าหมาย รู้ด้วยว่าอยากจีบด้วย เฮ้ยฟังอาจารย์ไม่ทันอยากยกมือถาม เฮ้ยแบบรู้สึกตอนนี้ช่วงนี้เริ่มอ้วนไว้เฮ้ยแบบอยากออกไปวิ่งรู้ว่าต้องออกไปวิ่งออกกำลังกายหน่อยแล้วต้องขยับตัว แต่มันจะมีเหตุผลบางอย่าง เขาบอกว่าถ้าคุณไม่ทำภายใน5วินาทีนี้ คุณก็จะไม่ได้ทำเลยเพราะมันจะมีเหตุผลมันจะเริ่มผลิตเหตุผล excuse ออกมาให้คุณไม่ทำเช่น เรื่องจีบสาวก่อนข้อแรก เฮ้ยสมมติถ้าคุณรอเกิน5วินาทีเขาบอกว่า ในสมองก็จะเริ่มคิดแล้วเฮ้ยแต่ว่า ระวังนะเว้ยถ้า เดินไปหาเขาจีบเขาเขาได้มีแฟนแล้วมึงซวยเลยนะเนี่ย ถ้าเขาปฏิเสธขึ้นมาเนี่ยจะดูไม่ดีโหนี่เพื่อนเพื่อน มีคนดูอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวมีคนไปบอกพูดกันต่อจะเป็นยังไงเห็นไหม เริ่มมีข้ออ้างมาเพื่อดึงคุณกลับมาอยู่ใน comfort zone เหมือนเดิม เจียวมือถามอาจารย์ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวเพื่อนร่วมชั้นจะหาว่าเราแบบประจบประแจงหรือเปล่า หรืออาจารย์จะมองเราโง่หรือเปล่า หรืออาจารย์จะมองเราว่าเราไม่ตั้งใจหรือเปล่า งั้นก็มายกกันแล้วกัน เรื่องวิ่ง อึดอัดตัวอ้วนขึ้นนะ ผมรู้ว่าต้องวิ่งอ่ะ แต่ในสมองก็เริ่มแล้วพอมันรอนานเกินไป แต่จริงๆวิธีลดความอ้วนอีกแบบนึงก็คือก็แค่กินน้อยลงไม่ต้องวิ่งก็ได้เดี๋ยวนายก็ผอมก็แค่กินน้อยให้กินน้อยลง โอ้นี่เย็นแล้วระวังวิ่งตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวนอนไม่หลับนะ <laughs> คือมันจะเริ่มมีเหตุผลเข้ามาเขาบอกว่าวิธี เดียวที่จะสามารถ interrupt หรือว่าทำลายข้อจำกัดนี้ได้คือต้องใช้กฎ5วินาทีแล้วต้องห้ามนับแบบนี้ด้วยนะครับห้ามนับ1 2 3 4 5นะ ต้องนับ5 4 3 2 1เท่านั้นด้วยเหตุผลเพราะว่านับถอยหลังทำให้สมองนั้นโฟกัสมากกว่า เอาละตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณมีเรื่องที่คุณอยากทำอยู่มากมายเลยแต่ฟังแล้วอาจจะแบบเฮ้ย มีความเป็นไปได้มากขึ้นลองไป list มาอยากทำอะไรบ้าง แล้วคุณมาใช้กฎเนี่ย5วินาที ลองเลือกมาหนึ่งอย่างแล้วมานับถอยหลังพร้อมกัน5 4 3 2 1แล้วเอาไปทำเลยแล้วเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ